สวัสดีจ้ามาพ้อกับลูกหล่าพากินชาแนลอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามาจ้ามื้อนี้พามากินไอ้นี่ค่ะตำขนมเส้นใส่บักแตงพี่น้องเบิ่งเป็นไดค่ะเป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องคือเก่าล่ะค่ะเนาะมนุษย์เส้นค่ะพี่น้องห่างหายบ่ได้ค่ะ มาเด้อจ้าช่องนี้ก็คือเก่าล่ะค่ะ สาระบ่ได้มีแต่ไร้สาระเนาะค่ะพี่น้องจ๋าบ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะเนาะมากินนำกันค่ะพี่น้องเบิ่งแซ่บๆนำกันค่ะไปลอยไอ้หมูสไลด์ฝรั่งมากินอีกแล้วค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะอืมแซ่บๆค่ะบ่เผ็ดปานใดค่ะพี่น้องอืมสิเว้าไอ้นี่ให้ฟังพี่น้องจ๋าลูกหลาถูกหวยห้าสิบบาทค่ะพี่น้องเอ้ยมาเป็นสายมูนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจะได้ถูกหวยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ <coughs> สิเว้าให้ฟังว่าเอ่อ <coughs> ที่หลายๆคลิปที่โดนคลิปแล้วค่ะ ที่ไอ้ลงถามไอ้พี่น้องว่าไอ้เชื่อบ่เรื่องไอ้สายมูเรื่องอาบน้ำเกลือน่ะค่ะพี่น้องหมู่ไอ้ลูกหลานน่ะ มันไปเห็นคลิปมาแล้วมันก็เลยไอ้มาบอกลูกหลาว่าเออเพิ่นเฮ็ดกันจั่งซี้น่ะค่ะพี่น้อง มันก็เลยบอกให้ลูกหลาลองเฮ็ด ไอ้แต่ว่าไอ้รอบแรกอะเนาะลูกหลาก็อาบ แต่ว่าลูกหลาอาบ อาบหลายเทื่อแล้วค่ะพี่น้อง เขาเจ้าว่าลางคนนี่เขาเจ้ามีดวงนะคะเนาะเขาเจ้าอาบเที่ยเดียวดวงเขาเจ้าก็เปิดก็ถูกหวยเด้อค่ะ บางคนก็ถูกหลาย บางคนก็ถูกน้อยจั่งซี้น่ะค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะไอ้บัดทีนี้ <coughs> เดือนว่างใดเนี่ย มันสิมีมื้อดีมื้อหยังเนาะไอ้ลูกหลาก็เลยเข้าไปกดติดตามเพจคนที่ไอ้เพิ่นอาบน้ำเกลือน่ะค่ะ เพิ่นเป็นอิหยังเกาะเขาเอิ้นน่ะ <coughs> ผู้ไอ้เป็นอิหยังเกาะคันเขาเจ้าว่าก็สิเน็ตไอดอลมันก็บ่แม่นเน็ตไอดอลหรอกค่ะ ที่เพิ่นมาแพร่เรื่องราวการอาบน้ำเกลือให้เขาเจ้าให้คนอื่นฟังซี้น่ะค่ะพี่น้องพี่น้องนั่นแหละก็เพิ่นก็บอกว่ามื้อใดมันดีมันดีอิหยังซี้ลูกหลาก็อาบตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะบางวันที่สามสิบเอ็ดมื้อดีอิหยังซี้ก็ได้อาบพอนั่นก็ ตื่นมื้อเช้ามาก็มาซื้อหวยอิหยังก็ถูกซี้น่ะค่ะพี่น้องก็แล้วแต่ความเชื่อของไอ้แต่ละคนดอกเนาะค่ะเนาะเพื่อพี่น้องอยากเฮ็ดจ้าไปหาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นั่นแหละ มันก็สิถึงเราบ่ถูกหวยแต่ว่ามันก็มีแต่เรื่องไอ้สิ่งดีๆเข้ามาเดะเพิ่นว่าพี่น้องจ๋า <coughs> แต่ว่าว่า <coughs> ลูกหลาก็ไปบอกไอ้หลานไผ่อะเนาะหลานไผ่อาบ อาบเทื่อแรกมันไอ้งวดวันที่สิบหกมันถูกหวยค่ะพี่น้องมันอาบวันที่สิบห้ายามมื้อแลงวันที่สิบหกมันถูกหวยไอ้เดือนสิงหาที่แล้วเนี่ยแหมพี่น้องบางเทื่อไอ้บ่เป็นตาเชื่อก็ไอ้น่าเชื่อเดะเนาะพี่น้องจ๋าเว้าเรื่องว่า เกลือเราก็บ่ได้ซื้อเกลือก็อยู่ในบ้านเรานี่แหละค่ะพี่น้อง อาบอะค่ะ พูดถึงว่านะจ๊ะอาบไอ้เพิ่นว่าอั่นอาบอาทิตย์ละเทื่อหั้งสิดีว่าซั้นยิ่งเป็นวันพระอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะพี่น้องเนาะฟังเพิ่นเว้ามาดอกจ้ะเนาะเล่าสู่เราเล่าสู่พี่สู่น้องฟังน่ะค่ะพี่น้องเพื่อพี่น้องสนใจไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าไอ้คันผู้ใดมีประจำเดือนเพิ่นก็ว่าบ่ให้อาบเด้อจ้ะนะมันบ่ดีซั้นเพิ่นว่า <coughs> เรื่องอาบนี่สิอาบตอนใดก็ได้ซั้นเลาว่านะเพิ่นว่านะค่ะอาบเช้าอาบแลงอาบเที่ยงก็แล้วแต่เจ้า แต่ว่าให้ใส่เสื้อผ้าอาบ เพิ่นว่าอย่าแก้ผ้าอาบเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าบางเทื่ออิหยังเกาะบางเทื่อเรามีความทุกข์ความเศร้าอิหยังเรื่องบ่ดีอิหยังซี้เนาะเพื่อมัน อั่น ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะพี่น้องบ่ได้เน้นว่าจะต้องถูกหวยถูกหยังแต่ว่าถ้าเฮ็ดแล้วเราสบายใจเราก็เฮ็ดโลดจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ <coughs> อาบน้ำเกลือแล้วก็อย่าพากันลืมสวดมนต์เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพจเพิ่นบอกมาจ้ะพี่น้องจำชื่อเพจบ่ได้ค่ะพี่น้องจำชื่อไอ้ TikTok บ่ได้ค่ะกลุ่มไอ้ชื่อที่เพิ่นไอ้บอกให้อาบน่ะค่ะพี่น้องจ๋าบ่ได้งมงายเด้อค่ะแต่เชื่อไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวนี้นะแต่ว่าเรื่องสวดมนต์น่ะลูกหลานก็สวดเกือบซุมื้อถือว่าเกือบซุมื้อพู้นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นไอ้อิหยังเกาะเฮ็ดมาแต่โดนแล้วเรื่องสวดมนต์น่ะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเรื่องอาบน้ำเกลือนี่จำได้ว่าอาบเจ็ดเทื่อถึงเจ็ดแปดเทื่อบ่ค่ะพี่น้องจ๋า เขาเจ้าบางคนก็อาบเที่ยเดียว เขาเจ้าก็ถูกหวยอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะเนาะ ดวงเพิ่นขึ้นจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง <coughs> ก็คือจั่งว่าล่ะ เราก็บ่ได้เน้น อย่าไปหวังหลาย ลางเทื่อมันอาจจะผิดหวังน่ะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอาบแล้วเป็นสิริมงคลกับเราก็อาบโลดเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อืม ไอ้อิหยังเกาะเพิ่นว่า สิ่งใดดีเราก็คิดเอาจ้ะพี่น้อง คิดแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเราเนาะจ้ะเนาะ แล้วสิ่งดีๆก็สิเข้ามาหาเราแม่นบ่จ้ะ อือ เว้าแล้วก็อีกจักคำค่ะพี่น้องมันสิยาวโพดเนาะจ้ะเนาะ อืม เอาละจ้ะเนาะ จั่งใดลูกหลาก็ขอฝากคลิปฝาก YouTube แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ